อย่าเข้าใจผิด ระหว่างป้ายภาษีกับพรบต่างกันอย่างไร หลายๆท่านเข้าใจผิดคิดว่าป้ายภาษีกับพรบคืออันเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวโค้ชจะลองอธิบายนะฮะรายละเอียดระหว่างป้ายภาษีกับพรบให้นะครับ ป้ายภาษี กฎหมายบังคับให้ติดหน้ารถเพื่อแสดงว่าชำระภาษีแล้ว รถที่ต้องตรวจสภาพก่อนต่อภาษี รถจักรยานยนต์อายุรถเกิน 5 ปี รถยนต์อายุรถเกิน 7 ปี รถติดแก๊สต้องตรวจทุกปี และมีใบตรวจแก๊สตัวจริง ถ้าไม่ต่อภาษีจะต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่ นะครับ รถจักรยานยนต์ 1% ต่อเดือน รถยนต์ 1% ต่อเดือน หมายเหตุนะครับ กรณีขาดต่อภาษีเกิน 3 ปี จะต้องจดทะเบียนเล่มใหม่ นะครับ ส่วนพรบกรณีเกิดเหตุ จะมีความคุ้มครองเบื้องต้น ค่ารักษาพยาบาล 30,000 บาทต่อคน กรณีเสียชีวิต 35,000 บาทต่อคน พิสูจน์ได้ว่าเป็นฝ่ายถูก ค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเป็น 80,000 บาทต่อคน กรณีเสียชีวิต 500,000 บาทต่อคน สูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพถาวร หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง รับ 200,000 ถึง 500,000 บาท ถ้าไม่ต่อพรบจะเสียค่าปรับคนขับ 10,000 บาท เจ้าของรถ 10,000 บาท ถ้าคนขับกับเจ้าของรถเป็นคนเดียวกันถูกปรับ 20,000 นะครับ ทุกท่านพอจะเข้าใจแล้วนะครับว่าป้ายภาษี เอาไว้สำหรับติดหน้ากระจกรถ ส่วนพรบจะเป็นในเรื่องของความคุ้มครอง ค่ารักษาพยาบาล และกรณีเสียชีวิต นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเกี่ยวกับพรบ เกี่ยวกับประกันภัยต่างๆ หรือปรึกษาเรื่องเคลม ฝากข้อมูลไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันแชร์ให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆกันนะครับ สวัสดีครับ